そうね。みんないなかったらこのコンサートは遊べないからね。ありがとうございます。これからも K-OTIC をよろしくお願いします。
そうそうそう、ありがとうございます。
はい。
はい เคนตะบอกว่าสงกรานต์นี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับเล่นน้ำยังไงนะครับก็อย่าดื่มแอลกอฮอล์มาก แล้วก็กลับบ้านโดยดีนะครับโดยที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เปิดไฟหน้าด้วย
นี่เรียนญี่ปุ่นมากี่ปีแล้ว
เอ่อสงกรานต์の皆さんเคนตะเคนตะね
はい、そうそう。
そうそうね
เกินนะมินาซัง
そうそう。
พอละ
そうめん。
โอเคครับผมก็ฟังเสียงเคนตะไปแล้วนะครับ ที่นี่มีใครอยากได้เสียงโทโมะขอเสียงหน่อยครับ
ครับผมก็
はい
ไอ้ครับก่อนเลยนะครับทั้งหมดก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็ชาวอุดรทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกป้ายไฟที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็ทุกเสียงร้องก็ทำให้พวกเราปลื้มมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามผลของ K-OTIC ตลอดไปนะครับ ไม่งั้นโทโมะจะฟ้องครูอังคณาครับ
กระทืบไลค์
ถ้าจะตามกระแสขนาดนี้
เออชอบชอบชอบและที่สำคัญนะครับคุณครูวันธนาฝากบอกทุกคนว่าให้ซื้อดีวีดีเรื่องบางกอกกังฟูด้วยครับไอ้ยะไอ้ยะ
อ่ะ ครับ บางกอกกังฟูโนมิเนซัง
ใช่แล้วครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในโรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังซื้อได้นะครับ
โอเคครับผม
みんな買ってください。バンコクカンフー。
เย้ นายออกมาจากการ์ตูนเรื่องอะไร เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ฟังไปแล้ว
พูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเอ่อคนที่ไม่ชอบเราพูดจะเบื่อเอานะ
ครับ
เออ
อ่าวันนี้พวกเราก็มีเพลงสองเพลงมาร้องให้ทุกคนฟังด้วย